ທຸກຄົນທີ່ໃກ້ກັນຕ້ອງມາກ່ອນ. ແມ່ນະຢູ່ໄກ ຖ້າວ່າມີສິ່ງທີ່ບໍ່ດີງາມ ເຮົາກໍຕ້ອງເອີ້ນໃສ່ຜູ້ຢູ່ໃກ້ ຫຼືວ່າທີມງານຢູທູບ ຖ້າວ່າເຈົ້າມີເບີໃຜ ຫຼືວ່າຂອງຜູ້ໃດ ຖ້າຕິດຕໍ່ຜູ້ນີ້ບໍ່ໄດ້ ແລ້ວກໍຕ້ອງຜູ້ນີ້ເດີລູກເດີ. ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິຕິດຕໍ່ແຕ່ແມ່ບຸນຄົນດຽວ ເພື່ອວ່າມີ ຕ້ອງມາພໍ້ກັນຕອນແລງອີກບໍ່ນີ້ຜູ້ ເຮັດປີສັງເດ້ ນາງແຫ້ງອັນ ຫຶ ເຮັດຫຍັງແຫ້ງ?
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ປ້າດ ຂ້າງໝາກຖົ່ວ ເບ້ຍ ແຕ່ບັດນີ້ຊິເຮັດຂຶ້ນໄດ້ໃດບັດນີ້? ນີ້ເຈົ້າຂຸດເນາະ ເຈົ້າຕ້ອງຂຸດເຊິ່ງກາງລູກ ຂຸດເຊິ່ງກາງແລ້ວກໍແປະ ແປະ ຊິສົມມຸດເນາະ ເຈົ້າແປະ ບັດນີ້ເຈົ້າເຮັດໄດ້ບັດນີ້
ກໍເອົາມັນ
ນີ້ແມ່ບອກຂຸດເຊິ່ງກາງຊິ ແລ້ວເຈົ້າກາດໄປໃສ່ສອງຄູ່ນີ້ມາໃສ່ຄາວດຽວ ເຫັນບໍ່? ອັນເຈົ້າເຮັດແບບຊີ້ມັນບໍ່ມີໝ່ອງແປະແລ້ວບາດນີ້. ເຮັດເຊົ້ານີ້ບໍ່? ເຈົ້າຕ້ອງຂຸດເຊິ່ງກາງແຫຼະ ມັນສອງຄູ່ນີ້ເຈົ້າຊິແປະໃສ່ຂ້າງດຽວໄດ້. ເຮັດ ເຈົ້າເອົາອັນນັ້ນໃສ່ຢູ່ບໍ່ແຫຼະ ແມງໄມ້ຂີ້ຫ້ຽນມັນກິນ. ຫົດຢູ່ບໍ່ນີ້?
ຮະ?
ຫົດຢູ່ບໍ່?
ຕອນແລງຈັ່ງຫົດ.
ເຈົ້າຕ້ອງຫົດ. ເອົາແຫຼະ ຜັກບົ້ງຢູ່ມັນຄືຕາຍ.
ຫົດນ້ຳແລ້ວມັນກໍຕາຍ.
ໂອ້ ຊ່າງເປັນແທ້ເນາະອັນນີ້.
ຂອງແມ່ໝວຍຄືກັນ.
ອັນນັ້ນແຫຼະ ມັນເປັນຫຍັງມັນຄືຕາຍ? ນີ້ບົ້ງບໍ່ມີ? ຮະ?
ແມງຕັບເຕົ່າ.
ໂອ້ ນີ້ເຈົ້າຂຸດໄປຊິ ແຖວທາງກາງເລີຍ ເຈົ້າແມະໃສ່ກັນຊິ ມັນຊິລາມຂຶ້ນ. ເຮົາເຮັດແນວໃດກໍເຮັດແນວໃດມັນຊິຂຶ້ນຄ້າງ ແນວໃດມັນຊິໄດ້ກິນໄດ້ຫຍ້ຳ.
ດຸແນ່.
ຕ້ອງເຮັດຂ້າງໝາກຖົ່ວ. ຝົນບໍ່ຕົກເຮົາກໍຫົດມັນແລ້ວ ເຮີ້ຍ ຂຸດລົງເລິກໆ ແນວໃດມັນຊິຢູ່ໄດ້. ໂອ້ ດ້າມສຽມນີ້ຕ້ອງທ່ອນໃໝ່ເດີ ເຮັດກະດັກກະດັກກະດັກ.
ข้างหมากถั่วนี่ยังบ่ผ่านปานใด ต้องขุดทางกลาง
ไม่ผ่านเลย นี่นะ
ขุดสามหลัก ขุดสามหลัก ทั้งกลางเลยทั้งส้น เจ้าฮู้บ่เครื่องกลางหารกันหั้นนะ หารกันขุดเครื่องกลางเลย เครื่องกลาง เจ้าจักบ่เครื่องกลาง
นี่บ่ นี่เลย
เอ้า เจ้าบ่จักเครื่องกลาง นี่ นี่เครื่องกลาง เขาเอิ้นเครื่องกลาง ขุดลงเลิกๆ เนี่ยแหละมันสิอยู่ โตอันข้างหมากถั่วเก่านะ ม้างมาใส่ อันนี้หลักมันน้อยโพด เดี๋ยวมันหัก ขุดลงเลิกๆ เนี่ยเดี๋ยวมันสิอยู่ ไปสุดเลยบัดนี้ สุดเลย แล้วก็เครื่องกลาง เฮ็ดแบบธรรมชาติของเรา แล้วก็ โอ้ย อันนี้บ่มันสิอยู่ เจ้าต้องหาไม้ใหญ่กว่านี้มาเห็นหลักมัน เนี่ยเดี๋ยวมันสิอยู่แล้ว เหรอ ผู้หลักเก่าผู้เด้อ แล้วเจ้ามาเฮ็ด บัดตัวนี้นะบ่ขุด แล้วเจ้ามาขุดพี้บัดนี้ นี่ นี่เจ้ามาขุดพี้แหละ ตัวนี้เจ้าก็นุบใส่กันมาสิ นี่เข้าใจบ่ นี่
โดย
มาใส่กันมานุบให้มันเป็นสองข้าง ให้มันเป็นสองข้างนี่ สี่คู่นี่
เฮ็ดแบบนี้
แม่น
แล้วตัวนี้ก็มาพี้
แม่น คือคนนุบมือนี่
แล้วก็แล้ว
เจ้ามาใส่นี่แล้วเจ้าก็หาไม้มากาดใส่บัดนี้ให้มันขึ้นหั้นนะ เจ้าเข้าใจอยู่บ่แม่เว้า
เข้าใจอยู่
เข้าใจ
บ่พัง
ฮะ
บ่พัง
ข้อยบ่ได้ถามว่าพอพัง ข้อยถามว่าเข้าใจบ่
บ่พัง <laughs> อันนี้นะบ่พังบ่วะ
บ่ เจ้าย้ายมาใส่นี้นี่แหละ เจ้านุบใส่กัน เข้าใจบ่ บ่นี่แหละไว้เป็นทางย่างเวลาเฮาเข้าไปเก็บ
โดย
อันนี้มันเป็นคู่ เฮาเฮ็ดแบบ เฮาบ่ได้เฮ็ดแบบคือเพิ่นเฮ็ดเอาเชือกฟาง
โดย
น่ะ ตัวเก่าที่ว่ามันบ่มีหมากนะ เจ้าเอามาใส่นี่ แล้วเจ้าก็หาใส่ เจ้าขุดทางกลางแล้ว แล้วเจ้าหาไม้น้อยมาใส่ก็ได้บัดนี้ แปะขึ้นแล้วให้มันขึ้นไปตามข้างมัน บ่อนนี่นะเอาออกแล้วมาใส่นี้ เข้าใจบ่ มันคือแดดแนวนี้ อันนี้ โอ้ ตายเบิดเลย แตงบักเต้า โอ้โห บักพริก บักเขือ
แมงตับเต่ากิน
ฝนบ่ตกแห้งกระแด้งกระดับ โอ้จ้ะ ย่างมาเบิ่งผักบัวก่อน ขายได้จักพันเมื่อวานนี่ หืม
50 ปลายหรือ 60 บ่
หืม
ได้ 50 ปลายหรือ 60 ปลาย เฮาก็บ่ได้นับ
คือว่าได้ 50 ผักคือมีแต่ 11 มัดหนึ่ง
แม่นบ่
เพิ่นหดอยู่บ่ คือแห้งแท้อันนี้
บ่ได้หดซ้ำ
หดแล้วเฮ้ย ฝนบ่ตกเฮาก็ต้องหด
โดย
โตที่เฮาก้นออก เฮาก็ขุด แล้วก็มาเสียบใส่ไม้ผักบัวมันยังอยู่ มันพอ มันพอ
เพราะว่าเฮาสิเอาผักหอมเสริมมาใส่นี่
ใส่ก็ใส่ดอก เฮาปลูกใส่แนวใดมันสิได้กินได้หยัง โอ้ ทางช่างเพิ่นก็เฮ็ด เออ จ้ะ โอ้โห ฝนสิตกได้ เมฆขึ้นทางใต้นี่ กลับบ้านกลับซองแล้วบัดนี้ ว้า เบิ่ง มีหยังเราอุ่นทั้งพี่กัน มาพี่ มาพี่ มานี่ก็นั่งลงสิบอก โอ้ นี่ไม้ต้องซ้อนไม้เข้าทางกลางได้ เอ็นเบิดแล้ว นี่ไม้อันนี้ เจ้าต้องหาไม้เฮาทางกลางได้ เด้ เฮาหาไม้ซ้อนเข้าไปสิ แม่น เฮาต้องซ้อนเข้าทางกลางไม้ มันจั่งสิบ่เอ็น เฮ็ดเมี่ยง อย่าเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั่ง นะ บัดนี้นั่งลงเนาะ แม่สิ ก่อนสิกลับบ้านก็สิบอกน้องอีกเทื่อนึงพี่น้อง บางคนก็เข้าใจ บางคนก็บ่เข้าใจเนาะ ที่เฮาเว้า คือสาวบุญบอกน้องหั้นแหละ ที่เฮาบอกว่าให้น้องอยู่คนเดียวให้เข้มแข็งนี่ บ่ได้หมายถึงว่าบ่ให้น้องใกล้ทัดคนที่ใกล้เคียง อันนี้บ่แม่นเนาะ มีทางเฮาก็อยากบอกให้เข้าใจอีก ที่บอกว่า เออ ให้น้องเข้มแข็ง ให้รู้จักพึ่งพาตัวเอง เฮาบ่ได้หมายถึงว่าบ่ให้น้องยุ่งเกี่ยวกับคนที่ใกล้ทัดแบบซี้ ทางสาวบุญนี่บ่เคยสอนน้องว่า ก่อนอื่นเนาะ คนใกล้นี่ต้องมาก่อน แม่เคยบอกเจ้าหลายหลายเทื่ออยู่แม่นบ่ล่ะ
โดย
บางเทื่อเฮาก็บ่เคยบอกออกไมค์พี่น้องเอ้ย ออกกล้อง เฮาสิบอกหลังกล้องว่า อีหล่าเอ้ย คนใกล้นี่ ถึงจั่งใดต้องมาก่อน บาง FC เพิ่นก็บ่เข้าใจเฮา ที่ว่าแม่บอกเจ้าไปในคลิป ที่บอกว่า เออ เจ้าต้องเพิ่งตัวเองนี่ คือเพิ่งตัวเองคือหยังพี่น้อง คือแบบเฮาหมายถึงเพื่อว่าทางแม่บุญบ่เข้ามาแล้วก็ผู้ใหญ่เพิ่นแล้ว แล้วเพิ่นก็ต้องไปแบบซี้ เฮาก็ให้น้องรู้จักเพิ่งพาตัวเอง อยู่เฮือนตัวเอง ຄືສ່ວນນ້ອງນີ້ມັນກະມື້ມາມື້ບໍ່ເນາະ ແບບນີ້ກະ ເພາະວ່າກໍແລ້ວແຕ່ໃຈນ້ອງແບບຊີ້ນະ. ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງ ທີ່ເຮົາເວົ້າບອກນ້ອງວ່າໃຫ້ເພິ່ງຕົວເອງ ໃຫ້ຢູ່ຄົນດຽວໃຫ້ໄດ້ນີ້ ບໍ່ແມ່ນໝາຍເຖິງວ່າບໍ່ໃຫ້ເພິ່ງພາອາໄສຄົນໃກ້ເຮືອນຄຽງ ອັນນີ້ມັນບໍ່ແມ່ນເດີ ພີ່ນ້ອງກໍຕ້ອງເຂົ້າໃຈ. ສາວບຸນເຄີຍບອກນ້ອງແລ້ວວ່າ ຖ້າວ່າມີຫຍັງເຮົາກໍຕ້ອງໃຫ້ເອີ້ນຄົນທີ່ໃກ້ ຄືນີ້ຄົນທີ່ໃກ້ກັນ ຄືໝາຍເຖິງໃຜກະ ທຸກຄົນທີ່ໃກ້ກັນຕ້ອງມາກ່ອນ. ແມ່ນະຢູ່ໄກ ຖ້າວ່າມີສິ່ງທີ່ບໍ່ດີງາມ ເຮົາກໍຕ້ອງເອີ້ນໃສ່ຜູ້ຢູ່ໃກ້ ຫຼືວ່າທີມງານຢູທູບ ຖ້າວ່າເຈົ້າມີເບີໃຜ ຫຼືວ່າຂອງຜູ້ໃດ ຖ້າຕິດຕໍ່ຜູ້ນີ້ບໍ່ໄດ້ ແລ້ວກໍຕ້ອງຜູ້ນີ້ເດີລູກເດີ. ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິຕິດຕໍ່ແຕ່ແມ່ບຸນຄົນດຽວ ເຜື່ອວ່າມີເລື່ອງທີ່ບໍ່ດີເກີດຂຶ້ນ ຫຼືວ່າມີຄົນບໍ່ດີບໍ່ ຫຼືວ່າຄົນທີ່ມີໂຈນມີຫຍັງບໍ່ ແບບຊີ້ ໂທແມ່ບຸນບໍ່ຕິດ ເຈົ້າກໍຕ້ອງໂທຫາຄົນອື່ນ ຫຼືວ່າຄົນທີ່ວ່າທີມງານສາຍບຸນນີ້ແຫຼະ ທີ່ວ່າເພິ່ນເຄີຍເຂົ້າມາຊ່ອຍເຮົາ ເຈົ້າກໍຕ້ອງສື່ສານຫາ ບໍ່ແມ່ນຊິໂທຫາແຕ່ແມ່ບຸນຜູ້ດຽວ ເພື່ອວ່າເກີດເລື່ອງໃນສິ່ງທີ່ບໍ່ດີເດີລູກເດີ.
ໂດຍ.
ນີ້ແຫຼະທີ່ວ່າແມ່ບອກ ທີ່ເວົ້າວ່າ ເຈົ້າຕ້ອງຢູ່ຄົນດຽວໃຫ້ໄດ້ນີ້ ບໍ່ໝາຍເຖິງວ່າຄົນດຽວ ຄົນດຽວນີ້ຄືໝາຍເຖິງເວລານອນຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ເຮັດວຽກເຮັດງານ ເຮັດຮົ້ວເຮັດສວນ ກໍໝາຍເຖິງວ່າຕ້ອງເພິ່ງໂຕເອງ. ອັນນີ້ ຖ້າວ່າເຮົາເຈັບເປັນເອັນອຸ່ນ ເຮົາກໍຕ້ອງເພິ່ງຄົນອື່ນນຳ ຄົນໃກ້ມາກ່ອນ ຄືແມ່ເຖົ້າຕານາຍເຮົາ ບາງເທື່ອເຈົ້າ ຄືແມ່ບອກຫັ້ນແຫຼະ ໂທລະສັບເຈົ້າຕ້ອງລົງທະບຽນ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິໂທແຕ່ທາງເຟສ ທາງເຟສໂທບໍ່ຕິດ ເຮົາກໍຕ້ອງເຂົ້າທາງເບີ ເຂົ້າໃຈບໍ່ແມ່ບອກ?
ໂດຍ.
ນີ້ແຫຼະທີ່ເຮົາບອກເປັນຫ່ວງເປັນໃຍຄືຫຍັງ ຄືເຮົາກະແມ່ນ ເຮົາກະຄິດວ່າຄືລູກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ສາວບຸນບອກທຸກມື້ຄືຫຍັງ ຄືແມ່ບອກລູກ ບໍ່ແມ່ນວ່າຄືວ່າສາຍບຸນບອກຄົນທີ່ເຮົາມາຊ່ອຍເຫຼືອ ອັນນີ້ສາວບຸນບໍ່ໄດ້ຄິດໃນຈຸດນັ້ນ. ທີ່ສາວບຸນບອກນ້ອງເມຄືຫຍັງ ບອກວ່າຄືລູກຄົນໜຶ່ງ ແລ້ວກະແມ່ນີ້ບອກລູກ ຄືແມ່ນີ້ບອກຄືລູກຢູ່ໃນເຮືອນ ເຮົາກໍຕ້ອງບອກ. ສາວບຸນຄິດຄືນ້ອງເມແບບນັ້ນ ທີ່ບອກຄືບອກລູກ ເນາະ ຄືວ່ານ້ອງເມນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າຄິດແບບໃດ ແຕ່ແມ່ບອກເຈົ້າແຕ່ລະເທື່ອນີ້ຄືຄິດວ່າບອກລູກໄດ໋ ແມ່ບໍ່ໄດ້ຄິດໄປແນວອື່ນ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າເຈົ້າຄິດແນວໃດນະແມ່ບໍ່ຮູ້ ແຕ່ແມ່ນະຄິດວ່າແມ່ນີ້ ແຕ່ຕ້ອງບອກລູກຕົວເອງນະ ກ່ອນຊິອອກເຮືອນໄປເຮືອນແບບຊີ້.
ໂດຍ.
ອອກຈາກເຮືອນຈາກຊານ ຄືແມ່ບອກອ້າຍຕົ້ນຄືກັນ ເວລາແມ່ຊິໄປວຽກໄປງານ ແມ່ກໍຕ້ອງບອກ ແມ່ຄິດແບບນີ້ກັບເຈົ້ານະ ແຕ່ເຈົ້າຊິຄິດກັບແມ່ແບບໃດແມ່ບໍ່ຮູ້. ເຈົ້າຄິດແນວໃດຊະ?
คิดว่าแม่เป็นแม่แล้ว แม่สั่งแม่สอนให้ดี แม่บอกให้เฮ็ด แบบปลูกผักอิหยังแม่ก็บอกให้ดี ถ้าแม่ออกไปปึ้บ แม่ก็สิบออกว่า ให้ล็อกประตูเด้อ ให้แบบ กลางค่ำกลางคืน แบบอิหยัง
เวลาแม่บอกแล้วเจ้ารู้สึกแนวใด ที่แม่บอกก็คือเป็นห่วงเป็นใย แม่บอกนะ คือแม่บอกลูกหั้นแหละ สิไปไส เบิ่งเด้ออีหล่าเอ้ย ปิดประต่างประตูเฮือนซานเด้อ ล็อกฮั้วล็อกแค คือหยัง คือเจ้าอยู่ผู้เดียวก็ต้องเบิ่งตัวเอง ดูแลตัวเองหั้นแหละ
โดย
บ่แม่นว่าเฮาสิบอกว่าบ่ให้ใกล้ บ่ให้ทัด คือบ้านใกล้เฮือนเคียงนี่ คือน้องมวย คือบ่าวพัด คือสาวฝน แม่ก็เคยบอกตลอดเนาะ เพราะว่าอยู่นี่น้องก็อาศัยคนใกล้นี่แหละ เป็นพ่อเป็นแม่ แม่ก็ได้ บ่มีหยังหลายดอก มื้อนี้ก็มาเว้าส่ำนี้แหละ แม่ก็สิกลับบ้านก่อน มื้ออื่นก็จั่งสิมาใหม่
โดย
มีแต่เจ้าเบิ่งปิดเฮือนปิดซาน ไป เลาะไปทางพุ้น แม่ก็สิเมือบ้านเมือซองก่อนบัดนี้ เพราะว่า โอ้ นี่นะ หมากเด่นนี่ โอ้ ไป เฮาก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิขอกลับบ้านกลับซองก่อน มื้ออื่นอยู่จั่งมาพ้อกันใหม่ ไป ย่างออกไปล่ำลาช่างก่อน เป็นไง โอ้ ขี้ดินคือว่าฝนตกอยู่ทุกมื้อ ไปได้ กลับบ้านได้ กลับบ้านกลับซองได้ กลับแล้วกลับอีกได้นี่ ป้อ เบี้ยผักอีตู่
เพราะว่าอันนั้นแหละสิไปปลูกอยู่วัดนี่
โอ้ หั้นเด้ อันนั้นเพิ่นก็เป็นสีแดงได้ ฉีดใส่หมากถั่วได้ได้หา
เป็นแล้วตุก
เพิ่นได้เป็นแล้วพู้
โตที่สอง
ไปฉีดบ่ ไป โอ้ เพิ่นเฮ็ดได้ได้ ผู้ใดสิเอาเมือลองก่อน สิหมากดกอยู่บ่ เออ ฉีดหมากดกบ่เพิ่นว่าหา
โดย
ฮะ
แม่น
โอ้ เดี๋ยวสิเอาเมือลองได้นี่ ทางนั้นปลูกอยู่ได้เนาะ ว้าเด้อ
แต่งเป็นว่าวิธีการเด้เนาะ
กลับเด้อ ช่างเอ้ย กลับแล้วกลับนั่นแหละบาดนี้ กลับแล้วกลับเลยแล้วมื้อนี้
มีแต่ตัวกันเนาะ
เออ มีแต่ตัวสาวกลับเด้อ ยังบ่ได้กลับอยู่ บัดนี้สิกลับแล้วบาดนี้ กลับบ้านกลับซองแหละ แต่เว้นค่อยค่ำลงแลงแล้วเฮาก็ได้ ใส่บุรถเจ้าของก็ได้ขี้ตมหลายจนบ่จื่อ โอ้ ขี่รถยามขี้ตมนี่ แต่อีตนรถเนาะ โอ้ โอ้ มื้ออื่นสิอาบน้ำให้มัน มื้ออื่นนี่ มาอาบเชโน่ไปแล้ว เฮาให้เขาแย่ขี้ตมออกให้เบิดเลย ว่า <laughs> คือเก่าติ ใครก็บ่เฮ็ดได้ เพิ่นหาอีก จงนะ เราได้เวลาอัดแล้วก็เป็นไม้แอนหั้นนะ เป็นไม้แอนว่าเฮาล็อกแล้วบัดทั้งหัวพันอ้าสง่าอยู่ได้ มันเด้งแบบว่ามันไม้จงเนาะ
ไม้มันอ่อน ไม้มันอันน่ะ
แม่น แม่น แม่น
ไม้บ่แห้ง
โอ้ เพิ่นคัดให้ว่า เอ้ย สายกลับก่อนบัดนี้ ไปเด้อ กลับเด้อเมเด้อ
โดย
มื้ออื่นพุ้นแหละ จั่งสิมาใหม่ เบิ่งแยงตัวเอง ดูแลตัวเองอีหล่าเอ้ย
โดย
กลับบ้านกลับช่องก่อนผู้ พ่อนาลาวขี้ฮอดตักไฮ่นาเด้นะ ลาวขี้ฮอดไฮ่นา ลาวมา ลาวอยากเมือ พาลาวเมือ
แม่ว่าพ่อนา
พ่อนาแล้วลาวอยู่นาเด้ ลาวบ่ได้อยู่เฮือน ลาวบ่ได้นอนเฮือนนะ ปีหนึ่งสองสามคืนน่ะบ่นอนเฮือน นอนก็บ่หลับแล้วว่ะ เมือนอนเฮือนบ่แจ้งจักมื้อ <laughs> ไปซะกลับแล้วอีหล่าเด้อ โดย สบายดี ผู้ทางพ่อ
เดินทางปลอดภัยเด้อแม่เด้อ
โดย
สบายดี
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ขอตัวกลับก่อนเนาะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามนำกันว่าทางสีเฮือนน้องเมย์นี่สิออกมาแบบใด ตอนนี้ทางช่างเพิ่นกำลังลงมือทาสีประตู ทาทางใน จั่งใดก็พ้อกันในคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว สบายดี